สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตตาจนิพยาโสกปัปตาจนิโสกาโหนตุสัเพปิปานิโนอิตาวตาจารอเมญิสัมปทางคุณยสัมปทังสัพเทวานโมทันตุสพพสัมปติสิทธิยา อานางทัตธันตุทัตสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหุตุขัดชันตุเทะวะตาคต,ตา20ส สัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนรักขังกันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชะนักรักขังกันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชะนักรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชะนะรักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชะนะรักขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังผะรังอรหันจะอันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพสุ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัยายบทสวดมนต์พระสูตรรภปริตและพระคาถาเหล่านี้อขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ไปท,ทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตย,ยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย่อเศรษฐีเรียนย่อเศรษฐีเรียนไหว้ปูห68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้ง่วงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถอ